ดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่อง KEMSAI channel นั่นเองค่ะโอ้โอ้ซึ่งวันนี้นะคะ แก้มเนี่ยก็จะมาสอนทำแบบเขาเรียกว่าอะไรวะสอนทำแบบ noise นั่นเองนะคะ คือมีคนขอเราสอนมาใน TikTok ไว้ทุกคน แก้มก็เลยจะมาสอนให้นะคะโอเค อย่างแรกให้ทุกคนนะคะ กดไปที่บวกค่ะ ก็ไปเพิ่มผ้าใบใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็ให้กดขนาดกระดาษประมาณนี้ค่ะ พอจะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ ก็เลือกศิลปะนะคะ แล้วก็กดที่ noise นะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดแบบไปที่พิเศษค่ะ ถ้าใครไม่มีอันนี้นะคะ แสดงว่าคนเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนั่นเองนะ ต้องอย่าลืมไปอัปเดต ibis Paint กันด้วยนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ โอเค มีคนขอเราสอนมา TikTok ได้เลยค่ะ มาสอนทำแล้วนะคะ แต่ก่อนนะคะ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้มเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ก่อนที่แก้มจะลานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ